สวัสดีครับรอบค่ำอีกหนึ่งคันนะวันนี้รีวิวเยอะเหลือเกินนะฮะ รีวิวจากช่อง YouTube Channel นะครับช่องเฮียตี๋จัดให้นะครับโดยผมเฮียตี๋จัดให้นั่นเองนะฮะ ก็ร้านเทียสบิ๊กไบค์ของเราตั้งอยู่บนถนนร่มเกล้านะฮะเยื้องมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต นะฮะรถติดติดคนเห็นชัดดีนะโอเค คาวาซากินินจาสามร้อยนะครับ เอ บี เอส สีแดงปี สองพันสิบห้า นะฮะ ตัวนี้ทีเด็ดเลยตัวชูโรงนะฮะ ไม่ไม่รู้เพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่านะครับคอฟูนะไทเทเนียมยันปลายนะครับ ปลาย Akrapovic นะฮะสีสวยใสนะครับ ชิวหน้าแต่ง นะฮะ ปากนกนะฮะ สีแดงสดนะครับ รถไม่ล้มไม่ชน ไฟท้ายแต่งนะครับ โซ่ อาร์ เค นะฮะสีแดงนี่เนียนๆเลยนี่ครับ เป็นไงฮะ น้องครับ
ครับ
รถสวยไหมฮะ
สวยมากครับเงากิ๊บ
นะน้องบอกแล้วนะการันตีแล้วรถสวยมากนะครับผมเดี๋ยวเราฟังเสียงเครื่องยนต์กันนิดนึงนะฮะคันนี้ ไป สตาร์ทหน่อยครับ ดุดันเร้าใจเหลือเกิน นะฮะ รถเรากล้าเร่งเครื่องให้ฟังทุกคันนะครับนะเครื่องดีจริงนะฮะเครื่องฟิตจริงนะครับถ้ารถไม่ดีนี่สตาร์ทปุ๊บบิดคันเร่งเบิ้ลปึ้งพังแน่นอนนะฮะแต่ว่ารถดีจริงนะครับรอบเดินเบายังอยู่ปกตินะฮะระบบไฟติดครบทุกจุด นะครับ อ่ะโอเคสำหรับคันนี้เปิดราคาเบาๆให้แล้วกันนะฮะ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเงินสดนะครับจัดไฟแนนซ์ได้นะครับผมเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดิม ศูนย์ หก สอง แปด สาม ห้า สอง เจ็ด สี่ สอง นะผมเฮียตี๋จัดให้ยินดีให้บริการนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวมีอีกคันหนึ่งรอดูแล้วกันเป็นคันไหนนะฮะไปก่อนสวัสดีครับ
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแท้